สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีก็สู่รายการ NV NEVER กันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้คุณอยู่เกม Among the Sleep นะครับผมใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะใกล้จบหรือยัง แต่ว่า Memory สุดท้ายนะครับผม หรือความทรงจำของคุณแม่นะครับ ขาดอีกชิ้นเดียวผมว่าน่าจะเป็น part จบแล้วแหละ แต่ไม่รู้จะจบได้หรือเปล่านะ เพราะผมเล่นมาขนาดนี้ ก็ทนอยู่สุดตัว ก็พอได้ โอเค ลุยกันต่อเลย ยาวๆไป อีกอย่างก็นี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้อง ทำอะไรอ่ะ อ่ะ ลงก่อนแล้วกัน ลงมา เสร็จ อันนี้อะไร มืดอะ ต้องขยับเหรอ เออ ใครวิ่ง ใครวิ่ง อ๋อ เสียงกล่อง เสียงกล่องแม่งโคตรไม่เหมือนเสียงกล่องเลย เฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ย ตกใจหมด แม่งวาร์ปได้ ต้องทำยังไงอะ นี่ เฮ้ย เอ้า เปิดได้ก็ไม่บอก โอ้โห เฮ้ย กูวนหาทางตั้งนาน ไอเวนเอ้ย โอ้ ที่ผมตัดมานี่ผมบอกเลยว่าผมวนโคตรนาน โอเค ไหนๆก็มาแล้ว ไปไปไป เอาให้จบ เฮ้ย อะไรเนี่ย ของ เอาไม่จับแล้ว ดัน ดันออก แล้วก็กด ในเวลาดัน โอ้โห มันจะกว้างเกินไปนะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว โอ้จากกูขากู เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว อะไรอะ อะไร เดี๋ยวก่อน ลง เฮ้ย ชิบ ลง เอ้ย ขึ้นดิ ไม่ใช่ลง กี้อะไรอะ เอ้า ประตูเปิด เพื่ออะไรอะ โอ้ my god นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ขึ้นไป อย่าให้เหลืออยู่ในความทรงจำ ทำไมมันหลอนอย่างนี้ โอ้ยประสาทจะกินแล้ว ช่วยเอากูออกไปจากที่นี่ที กูเปิดกล่องเสียงแล้วแสดงว่า มันจะมีใครตามมาหรือเปล่านะ จ๊ะเอ๊ะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม แค่นี้เหรอแค่เปิดกล่องเพลงเนี่ยนะ อ่ะโอเค เก็บพี่หมีเลยโอ้ยกระพริบกระพริบกูปวดตาหลบกันเฮ้ย เฮ้ยชิบหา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 ยเดี๋ยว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  หลบได้เป็นดิจิตอลไอ้สัตว์กูอยากจะพูดอย่างนี้เลยฮัลโหล อยู่ไหมเพราะกูมองไม่เห็น ทำเป็นหลอกกูได้ จ้าเอ๋ ไม่มีใครนะไม่มีใครนะไม่มีใครนะ โอเครูปนี้ทะลุได้ แต่ก่อนที่จะรูปนี้ทะลุได้ ตัวนี้เปิดได้ เปิดได้แล้วก็เก็บ รูปได้ และนี่อะไรดินสอ ประตูนั้นเปิดได้ไหม เปิดได้ มีใครหลบฉันอยู่น่ะโอเค เดี๋ยวอันนี้ขวางหลบไป อ้าว ไม่ให้ไปเหรอก็คิดว่ารูปจะมีทะลุภาพ ลง เซฟวิ่งความชิบหายกำลังจะมาเยือนว้าย ชิบหายตกใจหมดกูก็กล้าเล่นเกมแนวนี้เนาะ เฮ้ย เปิดเลยแม่งไม่ต้องสนแล้วมา มึงคือใคร เลื้อยได้ด้วยว่าเป็นผีน่ากลัวแน่เลย กดพี่หมี นี่อะไรอะ รูปแม่ปะ น่าจะรูปแม่ อันแน่แน่ชอบเร่งเครื่องชอบเร่งเครื่อง โอ้ยเดินข้ามไม่ได้ หลบหน่อยนะครับ เหมือนกูไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนหนูไม่ได้อยู่คนเดียว ทำไมมันไม่อย่างนี้ มันน่ากลัวซะอ้าวต้องติดเอาติด อะไรอะโอลีโอ้ย หลบไปได้ไหม ผมกลัวแล้ว ผมมีแค่มี ในเวลาคานทีนะใบยโว้ย ฮัลโหล คาน ปิดประตูอ๋อ <laughs> กลัวแล้ว แล้วก็เกิน อันนี้อะไร เปิด อ้าว มีไพ่ มีเทนนิส มีลูกบอล แล้วอะไรอ่ะ อันนี้เหรอ อ้าว ล็อก อ๋อ นี่ไง คุณต้องสอดตรงกลาง โอเค When holding object use none to throw it หาอะไรบางอย่างปาขึ้นไปเหรอ นี่ อ๋อ โอเค เทนนิส เทนนิส เทนนิสมา แม่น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  เอ้ย เรียบร้อย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ เดี๋ยว โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย เฮ้ยนายกูหยิบแล้ว กูไม่เสียเวลาเสวนาแล้ว ใส่เข้าไป แล้ว เปิดใช่ไหม เปิดประตู เปิดออกดู ว่ามีใครอยู่ข้างใน สวัสดีครับ ผมบริษัทกำจัดปลวก ใช่ดีไหนล่ะ ดาว โอเค เราต้องไปหาดาว ดาวกระจาย ดาวกระจาย เฮ้ย
Do you hear that?
ได้ยินไหม
What's that sound?
นั่นมันเสียงอะไรกัน แต่ผมได้ยินแค่ฮึมฮึมอะปีนไม่ได้ ต้องลิ้นชักเท่านั้น เฮ้ย ปีน โอเค แล้วก็มาตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ละ ลิ้นชัก ปีนไม่ได้ เราจะไปด้านนู้นยังไงอะ ผมว่าไม่ใช่ตรงนี้แหละ ตรงนี้คือทางขึ้น แต่เราจะ นี่ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ ไข่ ความรู้สึกเหมือนมีคนวิ่งตามตลอดเวลาเลยอะ มันก็เลยแบบ อะไรก็ไม่รู้ โอเค นี่แหละ วิ่ง วิ่งแล้ว วิ่ง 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 โอเค กด
Is it stuck again?
อ๋อ มันติดอย่างนี้อีกแล้วเหรอ เปิดให้ เข้าไป แล้วเราก็เหมือนเดิม กลับไปที่เดิม ไอ้ระหว่างกลับนี่แหละ เตรียมตัวได้เลย มัน เฮ้ย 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 อย่านะ อย่านะ อย่าเมเต้คุดาไซ เตรียมตัวละ เตรียมตัวอะไรเหรอเตรียมตัววิ่งไงโอเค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 ไปแล้วไม่มีที่ซ่อนด้วย ปีน โอเคแล้วก็ปีน แล้วก็ปีน แล้วก็ปีนปีนเร็วๆวิ่งแล้ววายวิ่งวิ่งเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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 เก็บดาวดาวเอาไม่ใช่นี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนพังใหญ่เลย โอ้ยเดี๋ยวชนมา <laughs> ชนไม่ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ ไม่อยากจะเดินแล้วอ่ะหมดแรงเดินแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เข้าไปเฮ้ยหรือต้องเปิดออกเปิดออกเปิดออก เดี๋ยว ลูกบอล มาจากไหนเพื่ออะไร เอาไงเนี่ย <laughs> งงแล้ว เปิดมา ดาวนั่นเปล่าดาวบนท้องฟ้ามีมากมายอยู่หลายล้านดวง จะมีสักกี่ดวงติด เอาเปิดไม่ได้เหรอ เอ้า ผมเข้าไม่ได้อ่ะโอเคหาอะไรปลา ไม่ต้องหาอะไรปลาแล้วหาอะไรปีนมากกว่า แม่อย่ากวนประสาทกู ป้า ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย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 อะไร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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกูเออ อ่ะเก็บจานให้หน่อย ได้แล้ว แต่ตอนเนี้ยเราต้องกลับทางเดิมใช่ไหม ซึ่งระหว่างกลับเนี่ยกูว่ามันแน่นอน มันเลยพะยะค่ะ เอ้าทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เหมือนที่ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ โอเค อ้าว นี่กูหาย ต้องไปไหนอะปีนเหรอปีนก็ไม่ได้หรือว่าไปตรงนู้นเนาะโอเค ว่าเนี่ยแหละน่าจะใช่ เฮ้ยมันทะลุอ๋อไม่ได้ เอ้าโอเคตกใจโอเคมีไพ่ด้วย ติดการพนันน่าดูเลยเนี่ย เฮ้ย เปิดประตู หนังสืออะไรใครเดี๋ยวออกไป เราจะเข้ารูเล็กรูใหญ่กูเน้นรูเล็กก็ไม่มีอะไรเปิดประตูออกมา เฮ้ยเก็บ กันเผื่อเก็บครบมันได้อะไร ไม่รู้เก็บครบยัง อันนี้อะไรอ่ะ ผู้ชาย พ่อเราปะผมว่าเป็นพ่อเราแน่เลยอันนี้คือพ่อ ผลักแม่กระดูกหักพ่อน้ำลายไหลอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ ก็แปลมั่วเลยอ๋อแล้วนี่ก็กลายเป็นรูปแม่ตวาดลูกอุ้ย กูกำลังดูเฮ้ย รูปแม่ตวาดลูกเหรอหรือแบบทะเลาะกันแล้วแบบมาลงที่ลูกเงี้ยเหรอ เฮ้ย ตายกูไม่เข้าใจ แล้วก็รูปแม่อันนี้พ่อ หรือเปล่าวะหรือเป็นรูปลูกอยู่ในกรงเอาไม่ใช่หนักเลย เอาเฮ้ย ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดเลย อย่าบอกนะมา ฮัลโหล ใครอยู่ไหม โอเคไม่มีใครอยู่นะครับ ผมไปแล้วนะครับ แล้วหนีไปทางไหนอะผมนี่มองทางหนีทีไล่ไว้ก่อนเลยเพราะว่ากรณีถ้าแบบว่าถ้าโดนไล่ขึ้นมานี่ซ่อนตรงไหนได้ก่อน โอ้แล้วขวดเต็มเลยอะเฮ้ย เสียงใครเปิดประตู เอ้า ตูข้างหลังเหรอมีอะไรในเนี้ยก็ไม่มีอะไรแล้วจะเปิดเพื่อกูก็หลอน เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าขวดมันดังใช่ไหม วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเราไม่ให้ขวดแตกเราไม่ให้ขวดแตก เราไม่ให้ขวดแตกเราไม่ให้ขวดแตก <laughs> เราไม่ให้ขวดแตกเราไม่ให้ขวดแตกเราไม่ให้ขวดแตก วางวางวาง เด็กฉลาดชาติเจริญ ถือไปด้วยถือไปด้วย เฮ้ยโอเค ก่อนนะวางก่อน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้หลบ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  โอเคในนี้มีไหมไม่มี ผมว่าที่มันตั้งเงี้ยแม่งมันพยายามจะบอกเราว่าถ้าเราทำเสียงดังปุ๊บพ่อเราก็จะมา เนี่ยมันเป็นรูปผู้หญิงผมหยิกๆเมื่อกี้เป็นผีอะโอ้ยอะไรไม่รู้งงงงวยไปหมดละฮัลโหลคุณผู้ชมอาจจะเข้าใจนะเพราะว่าผมทำซับไว้ให้แต่ ผมนี่เริ่มไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจกันอะไร มีเสียงแปลกๆ แล้วแค่กูเดินมาเพื่ออะไรเนี่ย อ่ะ ลงเลย ลงเลย ผมว่าไว้ซ่อนแน่เลย ใช่ไหม โอเค วิ่ง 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 วิ่งนะวิ่งนะแหวงทะโลแฮมทะโลแฮมทะโล แฮมทะโล แฮมทะโล แฮมลาโลเข้ามาให้โดนหลอกเฉยเลย อะไรวะ ห้องนี้ ปีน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  ปิด ไฟ รอดไหม รอดไม่รอด กูขอหายใจแป๊บ ฮัลโหล โอเค กูรู้แล้วว่าห้ามดัง แล้วมึงจะวางขวดเยอะทำมาหาหอกอะไรแล้ว โอเค เคลียร์ทางหนีที่ไล่ไว้เลย ได้ดาวมาแล้ว วาง กดหนี แล้วก็วาง ไม่นะ จะเอ๋โอเคเรามาประตู มีอะไรไหม มันอยู่ประตูไหนกันแน่เนี่ย กูอยากออกแล้ว อ๋อ นี่เหรอ ใช่เหรอ ใช่ใช่ไหมไม่รู้ โอเค อันนี้น่าจะรูปพ่อกับแม่ ผมว่า น่าจะไม่มีใครนอกจากพ่อกับแม่แล้วแหละ เปิดประตู อ๋อ เปิดประตู เฮ้ย อีกแล้ว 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 เฮ้ยเหี้ย ฮัลโหล ตายยัง ตายแล้ว นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว พ่อเป็นห่วงเล่ามากกว่าลูกเหรอวะ โอเค ช่างมัน เรารอดมาแล้ว หรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้อะไรอะ รูปแม่หรือรูปพ่อไม่รู้ อุ๊ย กลม เฮ้ย ตรงนี้ได้ละ ได้ละ โอเค งั้นเราก็ควรจะถือ แปะ ไปแล้วเว้ย กูเข้าไปแล้ว
Elephants are my favorite animal.
Elephant are my friend
Ears and a
I have a blue ear look truck
You're my little
อ๋อ พูดถึงช้างตัวสีชมพูนั่นเอง แล้วจะไปหยิบยังไงอะแม่ หลบไปนะแม่ หนูจะหยิบ หนูจะหยิบ แม่มีทางห้ามหนูได้ หนูจะหยิบช้างน้ำหนูไม่ใช่น้ำช้าง หยิบ ความทรงจำตัวสุดท้าย
Got the final memory.
ในที่สุดเราก็ได้อันสุดท้ายมาแล้วไปกันเถอะไปไหนอะ
Let's hurry.
ออกไปข้างนอกเหรอ หรือนี่วะนี่ไง โอ้ ไม่เปิดละ เปิดอันนี้ เฮ้ย ได้เวลาลงท่อได้เวลาลงท่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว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 ไปไปไปเฮ้ยเดี๋ยว ใครคว้าหลังกูเดี๋ยวโอ้ไม่ชีดนี่เป็นตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวตุ๊กตาหนูขาดเดี๋ยวตุ๊กตาหนูขาด ไอ้อย่าจะหลุดจนได้ โอ้ยเสียงเท็ดดี้ กูเสียงพี่หมีโอ้ my god โอ้ยเมื่อกี้น่าสงสารน่าโอ้แม่งพี่หมีร้องแบบ เงี้ยแต่ตอนเนี้ยกูจะร้องละ โอ้ โอ้ยโอ้ยอย่างน้อยมีแขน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  ได้ช้างได้แขนแค่จิบหายแล้ว เอ้า ให้เราเดินไปเหรอ ที่แสงสว่าง อ่ะ มันมีอะไรกันอุ้ย โอ้ตกใจหมด
Not now.
ไม่ใช่ตอนนี้ เฮ้ยทำไมสั่นนะ ไม่ใช่ตอนนี้เอ้ย แม่
Not now.
ไม่ใช่ หัน คืออะไรวะหันคืออะไร ไม่ใช่ตอนนี้
I said not
ฉันบอกว่าไม่ใช่ตอนนี้เอ้ยแม่เดี๋ยวก่อนแม่
now.
ต้องไปเหรอ ไม่ใช่ตอนนี้ เล่าเหรอ โอเคต้องเดินไปเรื่อยๆ โอ้แม่เป็นปีศาจเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่ามืดเฮ้ย
Quiet now.
ไม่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 
Mommy?
วันจริงเนี่ยผมมีเดอะวอลลี่โจ
Go somewhere else.
เฮ้ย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 คนช่วยเลยเหี้ย
Just one more. You
นี่ใครอันนี้ใคร
will not.
อันนี้ใครว้าว อีมึงเกิดขึ้นที่มาบอกกันโอ้ยทำไมแม่
Do what mommy says. I'm going to be very angry.
แม่ง
None of us want that.
อ๋อ ไม่รู้ทำซับแล้วกูอ่านไม่ทันกูโฟกัสตรงที่ผีเลย เฮ้ย โอ้
I will find you!
I will find you คืออะไรวะ อ๋อไม่มีพี่หมีแล้วกด F ใหญ่เลย เฮ้ยไอ้บ้านนี้นี่ว่ะ โอเค save ของชิ้นสุดท้าย โอ้ยล้มล้มล้ม เอ้า เปิด หกล้มเหรอเนี่ย โอเค ช้างชมพู อ่ะ เฮ้ยแล้วถ้าเรา เอาแขนเดดดี้ใส่อ่ะ ได้ไหม อ๋อไม่ได้โอเค โอเค ไปเลยพี่ช้าง เอ๊ะ แล้วก็หมุน โอ้ย เรียบร้อย ตัวสุดท้าย แล้วกดยัง แล้วจะกดยังไงอะกดอย่างนี้ เอ้า กดไงวะ เลยหรือว่า เอาแขนพี่หมีทับไว้เอ้ย โอ้โห ไม่กด โอเค จะเจออะไรอีกเนี่ย เฮ้ย ไปวะไม่มีพี่หมีแล้ว วิ่งใส่เลยแล้วกันแม่งจะหลอกอะไรกูก็หลอกไปเลย มาเลย อ่ะอ้าว ปิดประตูนะครับ ปิดไปเลยครับ อย่าบอกเรานะว่าเรากลับมาแล้ว แล้ว พี่หมีอะ พี่หมีไปไหน เฮ้ยไม่ใช่ พี่หมีในกล่องไหมไม่มีโอเค ไปหาพี่หมีเอ้ยอันนี้อะไรอ๋ออันนี้ เฮ้ยทำไม บ้านมันเละจังอะ ภาษาอะไรเนี่ย แม่ แม่อยู่ไหมแม่ ทำไมบ้านเป็นอย่างเงี้ยแม่ คืนเดียวเองนะ แล้วหนูไป ต่างโลกมาด้วยแม่แม่ต้องไม่เชื่อแน่ ว่าหนูเจอ อีผมสลวยสวยเก๋กับเป็ดอะไรไม่รู้เดินได้ ตัวเบลอเลยแม่จ๋าอยู่ไหม ไม่เงียบจังอะไม่เอานะแม่แม่จะหลอกผมงี้ไม่ได้นะ จิ๊กซอว์ แม่ไม่อยู่เหรอ บ้านมันดูแบบ รกมากเลยอะ เฮ้ยได้ยินเสียงแม่ เอ้านี่ไง แม่จ๋า แม่จ๋า แม่ เอา แม่เป็นไรเปล่า เอาแม่กินเหล้าเหรอ แม่เป็นไรไหม รูปเอาไม่ได้ แต่หนูขอตุ๊กตาได้ไหมอะ แม่เป็นคนดึงหรือว่าตัวไอตัวสูงๆนั่นคือแม่เราเหรอ ขอตุ๊กตานะแม่
Stay away from me!
ออกไปไกลๆกูเอ้า แม่ตบหนูทำไม
I'm sorry.
แม่ขอโทษ
I never meant to.
แม่ไม่ได้ตั้งใจ แต่
It's too much.
แม่เป็นไรเปล่า เฮ้ย จับได้เหรอ อ้าวลูบหัวแม่เฉยเลย <laughs> โอเคแม่ ปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ ไปได้ใช่ไหม
Hi there, little one.
ว่าไงหนูน้อย
Come here.
มานี่สิ แล้วไงอะ
Did you like your gift?
ชอบของขวัญที่
What happened to his arm?
ฉันให้ไหม
Don't worry.
เกิดอะไรขึ้นกับ แขนของ เขาน่ะ
We'll fix him up.
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พวกเราจะมาซ่อมมัน อ้าว Memory and the Jory ผมอ้าวจบเหรอ โอ้กูเล่นจบไอ้สัส เฮ้ยจบว่ะ ภายในกี่ตอน1 2 3 3 part แต่จบแบบ happy เปล่าไม่รู้นะหรือว่าไม่มีฉากจบเดียวไม่รู้เหมือนกันก็ถ้าเอาตามที่ผมเข้าใจนะครับก็คือพ่อกับแม่เนี่ยมีเรื่องกันผมว่าไอ้คนที่ส่งของขวัญมาให้เราเนี่ยคือพ่อของเรานะครับแล้วเกิดแบบว่าด้วยความที่พ่อกับแม่เนี่ยจบกันไม่สวยเขาเลยแบบว่าไม่อยากให้เจอแน่นอนเลยเหมือนสรุปได้ว่าไอ้สิ่งที่เราเจอมาทั้งหมดนะครับก็คือแบบเป็นความฝังใจของเด็กนะครับที่แบบว่าเจอพ่อแม่ ดุด่ากล้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็น่าจะ ห่วงเหล้า ติดเหล้า แม่ก็เวลาลงใครไม่ได้ก็ลงที่ลูกอย่างเงี้ยเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับผมสำหรับใครที่มีลูกก็ขอให้แนะนำนะครับผมดูแลเขาให้ดีด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะรอจนกว่าจะมี end credit นะครับไม่รู้ว่ามีเปล่าแต่ก็เดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกันว่ามีไหม นั่งรอกันดีกว่า โอเคครับผม รอนานมากไม่มีนะครับผม end credit โอ้แต่ background เปลี่ยนนะครับผมเอาเป็นว่าผมเล่น Among the Sleep จบแล้วนะครับผม จะบอกว่าตบมือก็ไม่มีแรงตบละโดน ผีผมยาวผมสลวยสวยเก๋หลอกกับคนเปลี่ยนผลโคตรสูงเลยเยี่ยนะโก เอาแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมทำ3อย่างได้เลยนั่นคือไลค์แชร์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่สำหรับใครที่ชอบผมแบบมากๆนะครับผมอยากสนับสนุนผมนะครับกด Subscribe ใต้ล่างได้เลยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยแล้วก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่เกมหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณครับบ๊ายบาย